สี่มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร วันนี้มีฝนตกครับ อาจารย์โกวิท ดอกไม้ท่านอาจารย์ชาตรีศรีเวถา จะบอกว่า จะไม่มี ลมแรง จะไม่มีฟ้าผ่า ในตำบลที่มีธนาคารน้ำใต้ดิน วันนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีฝนตกครับ ไม่มีแม้กระทั่งลม ไม่มีเสียงฟ้าผ่าทั้งที่เป็นพายุฤดูร้อน ฝนตกมานิ่งมาก นี่เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ นะครับที่อาจารย์บอกว่า เมื่อไหร่ก็ช่างที่มีระบบธนาคารน้ำใต้ดินครับที่พื้นที่ของท่าน อ่าอิเล็กอิเล็กตรอนบวกอิเล็กอิเล็กตรอนลบ มันจะไม่มีความห่างกันมาก จะไม่เกิดฟ้าผ่า จะไม่เกิดลมกระโชกแรง ฝนตกจะตกตามธรรมชาติ เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่รับมาจากอาจารย์ทั้งสองท่าน ที่ พูดเสมอว่า ถ้าเกิดมีระบบธนาคารน้ำใต้ดิน
จะไม่มีผล
จะไม่มี ฝนฟ้าคะนอง จะไม่มีลมกันโชกทั้งทั้งที่วันนี้นะครับเป็นพายุฤดูร้อนครับฝนตกที่ตำบลหนองหมีครับตกตามธรรมชาติครับ ลมไม่แรง นะครับฝนตก ค่อนข้างแรงนะครับไม่มีเสียงฟ้าผ่า นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่เคยเชื่อที่อาจารย์พูดเสมอว่า ถ้าเกิดมีระบบธนาคารน้ำใต้ดินแล้ว มันจะไม่มีฟ้าผ่ามันจะไม่มีลมกันโชกแรง วันนี้ผมเชื่อมั่นนะครับที่อาจารย์เคยอ สอนผมตลอดเวลาว่า เมื่อไหร่ที่มีระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ลมกระโชกแรงจะไม่เกิดกับพื้นที่ท่าน เสียงฟ้าผ่าจะไม่ได้ยิน นี่คือความสมดุลของธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอโกนชุมจังหวัดยโสธรโดยท่านนายกจตุรงค์ชื่นตาโปรดติดตามนะครับระบบธนาคารน้ำใต้ดินขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมต่อไปครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์